สวยครับพี่น้อง เต็มหลอด ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเมื่อสุหมองสุบอนครับ คลิปนี้พาพี่พาน้องยามลอบอีกคือเก่าล่ะครับ มาลุ้นมาเบิ่งครับพี่น้องเสาร์นี้สิมานบ่ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะครับ หลังใดก็ถ่ายได้หลังแหน่ก็ถ่ายบ่ได้เนาะครับพี่น้อง ก็สิถ่ายเอาแต่หลังใดที่มันถืกครับพี่น้องหลังใดที่ถืกปลา ใหญ่แน่หลังใดที่ถืกปลาหลายแน่ หลังแหน่ก็บ่ได้ถ่ายหลังแหน่ก็ได้ถ่ายเนาะครับเนาะ โอ้ย หนักเลยครับ สิมานบ่เช้านี้ สิถ่ายเอาแต่หลังใดมันถืกเด้อพี่น้อง หลังใดบ่ถืกก็บ่ได้ถ่ายครับ โอ้ย ขาดโอ้พี่น้องถือแล้วครับนี่หลังนี่ ต้องใกล้ครับพี่น้อง ต้องใกล้ตัวหนึ่งพี่น้องต้องใกล้ ต้องใกล้ตัวหนึ่งครับ ถือจนตายพี่น้องเอ้ย ถือแต่ยามใดบ่นี่ถือแต่ป่งลงพุ่นคือ ต้องไกลใส่สวยครับ นี่ครับ ต้องไกลตัวหนึ่งพี่น้อง มันโลกว่าๆนี่แหละครับนี่ โอ้อยู่พุ่มใหม่พี่น้องเอ้ย ของแต่ใหม่ เจ้าบอกคุณเฮือจะได้บ่ นะครับพี่น้องปรากฏ หลังนี่แหล้วครับพี่น้องหลังเคยหมัน ขาดว่า จะได้มือนี่มันบ่ ว่าสิได้ป่นได้เปียบ่ โอ้น่ะถืออยู่พี่น้อง ถืออยู่ครับถืออยู่ โอ้ปลาขะแยงซบตาขอ มีแต่ปลาขะแยงซบตาพี่น้องเลย ปลาเขาครับพี่น้อง เขาปลาขะแยง ซบตา โอ้มาทีแล้วพันยัง ขยงครับขยง พอได้อยู่ครับหลังนี่ นี่โอ้ เห็ดแต่หลอดไงมันก็นักแล้วเนาะ กดเหลืองตัวหนึ่งครับพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่แหละครับเสานี่ ครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงสมีเนาะครับ ได้แน่อยู่ครับเสาร์นี้ ปลาขาวตัวหนึ่งพี่น้อง นกเขาตัวหนึ่งครับนกเขาสีประมาณโลนี่แหละครับพี่น้อง กับปลาตองตัวหนึ่งครับพี่น้อง สรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งเช้านี้เนาะครับ นี่ครับพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละครับ ก็ได้แล้วแรงแล้วง่ายอยู่ครับพี่น้อง ครับผมการกระทำใดวาจาใดที่บ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ ช่วงนี้อาจสิถ่ายได้ช่วงนี้อาจสิถ่ายบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันน้ำไหลเชี่ยวเนาะครับน้ำมันไหลแห้งมันก็ เรือมันก็ขวาง มันก็เฮ็ดให้ถ่ายยากนำแน่ครับของใหม่ของอันนี้แน่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เหนื่อยใจจริง ได้อะไรล่ะน่ะ